สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 39 จากเมื่อวานนี้ 18 สรุป หลังจากที่นักลงทุนหุ้น นักลงทุนคริปโต นักลงทุนทองคำติดตามข่าวภาษีลุงทรัมป์อย่างใจจดใจจ่อ จนเรียกว่า เราพร้อมสอบบรรจุเข้าทำงานศุลกากรได้เนี่ย นะเรารู้หมดภาษีนำเข้าประเทศไทย 36% เวียดนาม 46 ญี่ปุ่น 24 เนี่ย ทุกอย่างที่เราเรียนรู้ วันนี้ ลบทิ้งให้หมด ข้อสอบใหม่มาแล้ว ล่าสุดมีประกาศนะครับ ลุงทรัมป์ออกคำสั่งชะลอการขึ้นภาษี reciprocal ภาษีแบบเท่าเทียมกัน เป็นเวลา 90 วัน จากนี้จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม วงเล็บยกเว้นประเทศจีน แต่ภาษีพื้นฐาน 10%ภาษีเบสที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนกับ 185 ประเทศเนี่ย ยังคงมีผลบังคับใช้เหมือนเดิม นะ ทั้งนี้ลุงทรัมป์บอกว่าเราจะใช้เวลา 90 วันในการเจรจาภาษีแบบเท่าเทียมกัน จนกระทั่งเราได้บทสรุป พูดง่ายๆคือภาษี reciprocal ยังเดินหน้าเหมือนเดิม แต่อาจจะมีการต่อรองได้ ทั้งนี้จากนี้ไปในระหว่าง 90 วันเนี่ย เราคิดแค่ 10% นะ ทีนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสกอตต์เบเซนออกมาประกาศถึงชัยชนะ คุณสกอตต์บอกว่า พวกเราเห็นแล้วนะครับ กลยุทธ์ของท่านประธานาธิบดีใช้งานได้จริง 75 ประเทศต่อรองเรา โทรเข้ามาขอร้องให้เรา เจรจากับประเทศนั้นๆ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ ทั้งนี้ผมขอประกาศนะครับ ประเทศไหนที่ต้องการเจรจาติดต่อเข้ามา เราพร้อมรับฟังคุณขอบคุณครับ นะ ส่วนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นักข่าวถามว่าท่านครับเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์ที่แล้วท่านบอกว่าไม่มีทางเปลี่ยนแปลง ไม่มีทางเปลี่ยนใจ แต่วันนี้ ท่านชะลอไป 90 วัน ลุงทรัมป์บอกว่า 75 ประเทศเขาโทรหาเรา เขาไม่ตอบโต้เราเขาพร้อมเจรจา เราต้องมี flexibility เราต้องมีความยืดหยุ่น นะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ 2 วันก่อนเราพูดถึงข่าวลือที่ปรึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ทำเนียบขาวคุณเควินแฮสเซตไปให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว Fox Business หรือ Fox News นักข่าวถามว่าคุณเควินเป็นไปได้ไหมทำเนียบขาวลดภาษี หรือชะลอการขึ้น 90 วัน เควินแกหลุด แกบอกyeah ประธานาธิบดีจะ ตัดสินใจกับสิ่งที่ประธานาธิบดีต้องตัดสินใจครับ นะ คือวันนั้นเนี่ย มันมีหลายคนคิดว่าน่าจะเป็นข่าวจริงกับหลายคนที่มองว่า อาจจะเป็นข่าวหลุดหรืออาจจะเป็น fake news ผลปรากฏ ข่าวนั้นเป็นข่าวจริงคุณเควินหลุด นะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นของประเทศจีนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยไม่เหมือนประเทศไหนเลย นะ หลังจากที่ขึ้นกันไปขึ้นกันมา วันนี้ 10 เมษายนนะครับณบัดนาวเนี่ย จีนคิดภาษีนำเข้าจากสหรัฐ 84% ส่วนสหรัฐคิดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน 125% นะ และวันนี้ มันมีข่าวในลักษณะที่ว่า จีนอาจจะพร้อมเจรจากับสหรัฐอเมริกาหรือสหรัฐอเมริกาอาจจะพร้อมเจรจากับจีน ตรงนี้เพื่อนๆต้องจับตาข่าวนี้ให้ดี ถ้ามันมีข่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีทรัมป์ นัดกันเนี่ย อาจจะนัดเจอกันนัด คุยกันทางวิดีโอคอลคุยไลน์ หรือใช้กระดาษแก้วผูกเชือกคุยกันเนี่ย เราอาจจะเห็น3เมตร8เมตร16เมตร นะ ทั้งนี้เราต้องระวังให้ดีเพราะอะไร ศูนย์ข่าวในสหรัฐอเมริกาแบ่งเป็น2ฝั่งฝั่ง Republican กับฝั่ง Democrat ฝั่ง Democrat อย่าง CNN เนี่ยเขาจะเขียนข่าวในลักษณะที่ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องยอมจีนแล้วทรัมป์ก้มหัวให้จีนตอนนี้ อาจจะมีการพร้อมเจรจา ข่าวอย่าง Fox News ของ Republican ก็จะเขียนลักษณะที่ว่า จีนยอมก้มหัวให้สหรัฐอเมริกาแล้ว จีนพร้อมเจรจา นะครับตรงนี้ยังไม่มีใครออกมา confirm ว่าจะนัดกันจะเจรจากันอะไรยังไงวันไหนของลุงทรัมป์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ของจีนเนี่ยเขา confirm แล้วว่า ถ้าสหรัฐอเมริกาพร้อมเจรจาและแสดงถึงความให้เกียรติซึ่งกันและกันความเท่าเทียมกันเนี่ย จีนก็พร้อมที่จะเจรจา แต่ถ้าสหรัฐไม่พร้อม จีนก็จะสู้จนถึงที่สุด นะ เพราะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นวันนี้ นำมาซึ่งความเขียวขจีก็จริง แต่เราต้องดูต่อไป นะประเทศอื่นๆประเทศเล็กๆเนี่ย เหมือนร้านขายของชำขายฮอนขายแฮกขายยาดม นะแต่สำหรับ ตลาดคริปโตตลาดหุ้นเนี่ยเราจับตา อย่าง Big C Lotus สหรัฐอเมริกากับจีน ถ้าตกลงกันไม่ได้งานงอก แต่ดูแล้วตอนนี้ ทั้งสองประเทศเนี่ยผมว่าท้ายที่สุดเข้าใจดี คนที่เจ็บตัวที่สุดคือคนในประเทศ นะครับ และ ในส่วนของสิ่งต่างๆที่ จะ made in USA ตามเจตนารมณ์ของลุงทรัมป์เนี่ย อาจจะต้องรอไปก่อนอาจจะ made in China เหมือนเดิมหรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามาวันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม
ใช่ใช่ ไม่เรียกนะ